เออ
สวัสดีครับพี่น้อง บุญส่งพาทัวร์ฟาร์มงัวเกาหลีครับผม วันนี้ปามาผ่องัวหน่อยครับพี่น้อง โอ้กำลังย้ายมาใหม่แต่ว่ามันเชื่องขนาดพอครับเล่นกับเขาครับ ปกติมันแหครับผมพี่น้องแหก็คือมันพยศอะเนาะเหมือนม้าพยศอะ วัวฮันอูนี่ส่วนมากมันจะแหแล้วมันจะขี้กลัวครับ จะมีบางตัวที่มันคุ้นเคยกับเขาไง แต่ว่าตัวนี้ผมกำลังมาเลี้ยงนี่คือกำลังย้ายมา วันก่อนนี้เองครับผม ห้องมันว่าตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็กนี่ตัวเล็ก
เดี๋ยวเราเบอร์หมูนู้นเดี๋ยวรอ วันที่13เดือน10เกิดวันที่13เดือน10ครับพี่น้อง10 11 12 1 2เดือนนี้เดือน3 4เดือนปลายครับพี่น้องอายุ4เดือนปลายตัวนี้ หย่านมแล้วก็ย้ายมานี่ครับผม
เอ้ย ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย
เนี่ยครับตัวอื่นมันจะแหครับ มันอยากเล่นกับเขาอยู่แต่ว่าเวลาเขากำมันน่ะ มันก็หนีก็แหละ เคสแบบนี้อ่ะมีน้อยครับผมพี่น้องเดี๋ยวมันจะมือจับมือลูบมือกำเนี่ย
ตัวเล็กตัวเล็ก
โอเคนะครับเนาะ พอกันพอหอมปากหอมคอครับสำหรับงัวน้อย เนี่ยผมเลี้ยงงัวก็ประมาณเนี่ยเวลาเขาแยกการแยกงานแล้วเขาก็มาเล่นมาหยอกงัวมันแบบประมาณเนี่ยพี่น้อง การเขาก็มีตัวเองคือหัวอาหารคือยามัน ที่เหลือก็ปั่นยากะปั่นอาหารมากกะเนี่ยโน่นเนี่ยนี่เนี่ยแล้วแต่ผมจะบอกนะครับเนาะ แต่ส่วนมากก็ บ่มีอย่างแล้วครับผม งานรักก็ผมก็เคยทายพอแล้วครับเนาะบ่มีอย่างห้อง ผมชอบที่นี่ก็คือเฒ่าแก่กับหัวหน้าคนเกาหลีนี่เพิ่นบ่มายุ่งมาวุ่นวายกับเฮาเลยครับผม เพิ่นบอกเฮาเนี่ยอย่างเพิ่นก็สั่งมาแค่นั้นเอง เพิ่นบ่ได้มาจำจี้จำไชกับเฮาครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> ขอบคุณทุกซับทุกการรับชมครับสวัสดีครับ